เซิร์ฟ8ดีกว่าเพื่อน โอ้ยเหี้ยของจะหมดแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นมาตั้งนาน
ไม่ต้องศึกษาความนี้บอกไม่ได้
กลัวลงตัวไก่ไปเลยดีกว่า
เอ๊ะมันถูกยังเหรอ
ถูกสิจ้า
แคสมันแจกอะ
ไม่แจก
ถ้าสมัครใหม่ แจกก็สมัครใหม่
ไม่รู้อะแจก60,000อะ
60,000เลย
นี่สายเกียร์เลยสัตว์
แล้ว skill แจกอะ
แจกเต็มเลย
โหลดนานนะ
ดูดิ
นานเหรอ
ตีอ่ะ
สายแชมเปี้ยนโอ้ยโป
เอาดิเอาดับทองดิเอาโดมดิ โดมก่อนโดม
ไปกลัวสัตว์กลัวเวทแลลงด้วยไป
มึงรีบมาเหอะ
เริ่ม37มีหน้าเล่นแบบว่างมีไม่มีปูด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยิบไปดิ หยิบไปดิเฮ้ยผมหยิบเอง ผมหยิบเอง
โอ้ยเหี้ยแม็กไม่มีด้วย
เล่นด้วย
แป๊ก ไอ้เหี้ยเนี่ยรอเป็นศพต่อไปเลย
หยอ
โอ้แม่เจ้า triple kill อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
หลบหลบหลบมึงหลบตัวนี้เก่ง
ไม่ยิงบ้านนะล่ะ
โอ้ยเหี้ย